สวัสดีครับคุณผู้ดูวันนี้เราไปอยู่กับช่วงใหม่ของช่อง ช่วง Deck Profile Deck Profile Vanguard ภาค V Deck Profile Vanguard ภาค V clan โอราเคิลทิงแทงสายเมกัส เป็นแบบไม่สมประกอบ ไม่สมประกอบเพราะว่างบหมดก่อน งบหมดก่อนเลยไม่สมประกอบ เรามาเริ่มที่เกียร์3เลยดีกว่า เกียร์3ตัวแรก เพนตากอนเมกัสใส่4ใบครับ เทคเคาน์เตอร์ เทคเคาน์เตอร์หรือเปล่า ไม่รู้ ผลเพิ่มของ trigger ที่คุณ drive check พบจะเพิ่มขึ้นอีก 5,000 ถือว่าเก่งนะ เทค auto ช่อง van เมื่อ unit นี้โจมตี soul blast เกรด3ทิ้งการ์ดบนมือคุณ5ใบ unit นี้ได้รับ drive บวก3จนจบการต่อสู้ จำนวนการ์ดที่ทิ้งจากมือคุณเพื่อเป็น ค่า cost ของความสามารถนี้จะลดลง1ตามจำนวน rear guard คือ2ช่องนี้ ที่ติด ที่ มีคำว่าเมกัสในชื่อการ์ด ตัวนี้เก่ง เพราะฉะนั้นใส่4ใบ ต่อไป Hexagonal Magus จริงๆต้องใส่4นะ อย่างที่บอกงบหมดก่อนเลยใส่แค่2ใบ งบหมดแล้วไม่สมประกอบ <laughs> deck ไม่สมประกอบ เทค auto ช่อง van เมื่อลงสนาม counter blast 1เปิด top deck 2ใบ เรียงการ์ด และก็จั่ว1ใบ เทค auto ช่อง rear ช่อง van เมื่อคุณ drive check พบ trigger unit unit นี้บวก 5,000 ใช้ง่ายจัดจ้า ต่อไปเกรด3อีกตัว จริงๆเกรด3ตัวนี้ต้องแนะนำให้ใส่ Imperial Daughter ใช่ป่าวะไม่รู้จำไม่ได้ ใส่เป็น Wisteria with Soso auto ช่อง van เมื่อ unit โจมตี แสดง Imaginary Gift Protect จากมือคุณ กี่ใบก็ได้ และเลือก unit แถวหน้า3ใบบวก 5,000 ตามจำนวน การ์ดที่แสดง เทค auto ช่อง van ช่อง rear เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard counter blast จั่วการ์ด1ใบ ใส่มาตัวเดียว เกรด3ก็จะใส่ ประมาณ7ใบ มาดูเกรด2โธ่ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้สัตว์นรก เทค เอ้ย ไม่ใช่ Red Tangle Magus จริงๆ แนะนำให้ใส่สีแต่ผมงบน้อย มีแค่3ใบ
ทำอะไร
เสียงรบกวนนั้นขออภัยครับผม Text auto ช่อง rear guard เมื่อลงสนาม counter blast soul blast เปิด top deck 2ใบ เรียงแล้วก็จั่วหนึ่ง text auto ช่อง rear เมื่อ drive พบ trigger unit unit นี้บวก5,000จริงๆต้องใส่4แต่งบน้อย แล้วก็ รอมบัสเมกัสเมื่อ unit นี้ โจมตีถ้าคุณมี vanguard ที่มีคำว่าเมกัสในชื่อการ์ดจนจบการต่อสู้นี้ unit นี้บวก5,000และถ้า vanguard ใบนั้นเป็นเกรด3คู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้ ถ้า ใช้ text ของเพนากอนที่ drive check ได้5ครั้ง และได้ trigger เน้นๆ เอามาลงการ์ดนี้คู่แข่งไม่มีมือเรียบร้อยแพ้ แต่ ต่อไปเป็นตัวนี้ Stella Megas ใส่3ใบ ใน text counter ช่อง rear ใน การต่อสู้ที่ unit นี้ถูก boost unit นี้ได้รับ 2,000 text auto ช่อง rear เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard คุณสามารถนำมือคุณ1ใบไปวางไว้บน
ไอ้ก้าว
top ได้
ไม่ออกไปไกลๆครับ
ใส่3ใบ แล้วก็ตัวนี้ใส่มา2ใบ ใส่มาเล่นๆ สาวรับใช้เทพเจ้า ปีกฟินิกซ์จิซุรุ auto ช่อง rear หนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อคุณจั่วการ์ด counter blast จนจบ turn unit นี้บวก1ได้รับ1เอ้ยบวก10,000และสามารถ boost ได้ ใส่มา2ใบใส่เล่นๆต่อ เกรด2ก็จะใส่อยู่ประมาณ เกรด2ใส่อยู่ประมาณ 5 6 7 8 9 10 11ใบ
โอ้โอ้โอ้ เต่าเข้าไปอยู่ในห้องไป มากวนเข้าไป
ต่อไปเป็นคอเล่เมกัสใส่จริงๆใส่3ใบแหละ text auto ช่อง rear ช่อง van เมื่อลงสนามดูการ์ดไปบนสุด จากกองคุณ2ใบนำเรียงไว้บน top เหมือนเดิม skill มันเมื่อ ride ทับกับความสามารถเมื่อถูก ride ทับ จะสามารถใช้อันไหนก่อนก็ได้ครับ ใช้อันไหนก่อนจะใช้เทคนี้หรือใช้เทคของตัวเริ่มก่อนก็ได้ ต่อไปเป็น คนนี้ ชื่อมันอ่านอะไรไม่รู้เทล่าเมกัส ใส่3ใบ text auto ช่อง rear เมื่อลงสนามถ้า van คุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่า counter blast จั่วการ์ด1ใบแสดง trigger ไม่เกิน1ใบ จากมือไปแปะไว้บน top deck ใส่3ใบ ต่อไปเป็นเกรด1ตัวนี้ตัว Counter Charge Crescent Megas มีเสียงรบกวนต้อง Cross Appraise เมื่อ unit นี้ลง Trigger Zone ถ้า vanguard คุณเป็นเกรด3สูงกว่า Soul Blast และ Counter Charge ใส่มา3ใบเพราะว่ามันโอกาส drive check เจอมันรู้สึกมันน้อยๆไงไม่รู้ จริงๆใส่เจนินี่ก็ของ BT 01เอ้ย BT BT 01ขีดอะไรสักอย่างจำไม่ได้ ต่อไปก็เป็น Rimbus Megas Ribus Megas เมื่อ unit นี้ boost ถ้า van คุณติดชื่อ Megas ในชื่อการ์ด unit นี้บวก5,000ใส่2ใบเอามา boost แรงต่อไปเกรด1ตัวสุดท้ายเป็น PG ใส่4ใบบอกแล้วว่า deck นี้งบน้อยเลยต้องไม่มี draw PG มีแต่ PG เกรด1ตัวเริ่มผมใช้เป็น Losen Mega Skill ถูกไรทับจั่วแค่นี้ ต่อไปใส่ครี8ฮิว4 draw 4
ไอเกล
ต่อไปเป็น Imaginary Gift Protect นะผมใส่ Protect 1ใส่ Protect 1ใส่กี่ใบก็ได้ตามใจแล้วแต่ จบแล้วนะครับกับ Deck Profile Oracle ทิ้งแท้งแบบไม่สมประกอบ อาจจะมี Deck Profile ใหม่หรือไม่ก็รีวิวต่างๆ จะมี Buddyfight Van นั่นแหละ วนอยู่2อย่าง